ยอดรัก สลักใจไซลอย คอยรักทำไมไม่ทักที่รักคอยอะไร สวัสดีค่ะทุกคน หนูขาดถั่วอีกสี่พันนะคะ ฝากกดส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหม หนูกำลังเก็บถั่วอยู่ คือมันจะครบกำหนดแล้วมัน หนูเก็บยอดด้วยอ่ะ สองพัน ได้ สองพันเอาก็ได้ เอาเป็นตังค์หรือเป็นถั่วก็ได้ตอนเนี้ย ตังค์ในบัญชีหมดเหมือนกัน ในบัญชีเหลืออยู่หนึ่งบาท พูดจริงนะเนี่ย ไม่ได้โกหกให้ดูได้เลย ดูตังค์ในบัญชีได้นะทุกคน เหลือหนึ่งบาทของแท้ ตังออกยังครับ ตังออกยังตังยังเลย เอ้ยเหลือสิบบาท เห็นปะ เหลือแสง เหลืออยู่สิบบาท โอนได้นะคะ โอนให้หนูได้นะคะทุกคน คือตังค์หนูเหลือสิบบาท ในบัญชี ตังค์หนูเหลือสิบบาท ดูอีกไหม ดูอีกได้นะคะว่าตังค์หนูเหลือสิบบาทจริงๆโอนได้นะคะ รับ รับเป็นเงินโอนได้นะคะ เฮ้ยติดเลยตอนนี้อะไรก็ได้ ถั่วก็ได้เงินโอนก็ได้ เพราะว่า ตังค์หมดจริง ไม่เหลือสักบาทเลย เหลือสิบบาท ทั้ง ทั้งเดือน อีลาอยู่จังหวัดไหน จังหวัดที่คนสวยๆอยู่กัน ทุกคนเงินเดือนบัญชีเราเหลือสิบบาท ไลฟ์สดหาตังค์ กินข้าวก่อนก็ได้ตอนนี้ เอาตังค์กินข้าวก่อน ตังค์กินข้าวจะพอเลย ขาดยอดอีก สามพันนะคะ ตอนนี้เหลือสามพันแล้วทุกคน ตอนนี้น้องมีตังค์ขาดยอดอีกสามพันนะคะ ตอนนี้ได้สองดาวแล้ว ตอนนี้น้องมีตังค์จะเก็บสามดาวนะคะ คืนนี้ฝากทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยนะคะ แต่จะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราแยกกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มุมมองของฟูคือ พบกันสายไป พี่ออฟ อีกหกร้อยสี่สิบสองถั่วนะครับ จะได้สามดาว ฝากทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยนะคะ โอนก็ได้นะคะ